สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันในค่าย PG กันอีกแล้วกับเจ้าเก่าเจ้าประจำนะจ๊ะช่องนี้นี่เอง จัดกันไป Possibility Fortune Tree ต้นไม้โชคลาภอันมั่งคั่ง มั่งคั่งแต่ มั่นคงหรือเปล่าอีกเรื่องนะ จัดกันไป 5 ทุ่ม 1 นาทีวันนี้มาน้อยแต่มานะ เรียกว่าเอาใจวัยรุ่นสายทุนน้อยกันนิดหนึ่งนะจ๊ะ จัดไป bet 2เอาเข้ามา50โอ้โหโบนัสแตก รู้งี้กระตุก bet ดีกว่า ไอเราก็ไม่รู้เราก็มาเปิดถึงมา bet 2เลย ไม่ว่ากันขอได้ไปต่อ โอเคสวยงาม ไหลไปยาวไปไหลไปยาวไป ไหลไปยาวไป ได้แล้วอ่างเปาว่าเป็นคงจริงนะได้แล้วอ่างเปานะ คนจีนแต่ไม่กินเจเลยนะ ช่วงนี้เขาใกล้จะเทศกาลกินเจกันแล้วนะจ๊ะ ปลายเดือนกันยาแบบนี้ แป๊บๆจะปีใหม่อีกแล้วเพื่อนจ๋ามีของใหม่อะไรใหม่ๆบ้างหรือยัง แต่เมียใหม่ไม่เอานะจ๊ะ สวยๆกันไป โปรยๆกันไป ติดไม่ติด โอ้โหไม่ติดว่ะ สุดท้าย โอ้โห ไม่อยู่แล้วเพื่อนจ๋า รวบรวมเท่าไหร่จัดมา น้อยไปหน่อย รู้งี้กระตุกเบ็ดก็กระตุกเลยสิจ๋ารออะไร จัดไป มี2แต่อยากกระตุก30อ่ะ เฮ้ย มาดิครับก็มาเลยครับมาเลยครับกระตุกเป็ดร้อยแล้วมาเลยค่ะเลยโอ้โหไม่เลยเพื่อนจ๋า สุดยอดของฟีเจอร์โบนัสเกมนี้นะต้นไม้อาถรรพ์ เปลี่ยนชื่อให้เขาอีกนะจ๊ะต้นไม้โชคลาภ ลุยกันเลย3 3มา อ่างเปาพี่ล่ะ ว่าเป็นคงจริงนะเรียบร้อยไม่เรียบเฮ้ยเพื่อนๆมันจะบง โอ้โห ใจคอไม่ดีเลยอะเมื่อกี้ โดนแกงชุดใหญ่ โดนแกงเป็นมาม่อเลยอะ อ่างเปาพี่หน่อย เรียบร้อย ทำไมอ่างเปารอบนี้ไม่ติดต้นไม้วะ อ้าว โอ้ ดับฝัน เมื่อกี้คูณ90นี่คูณ24อันดับฝันนักลงทุนเลยอะ จัดไปเลยเบ็ด109หมุนจบๆไม่เสียได้ด้วยเอาเข้ามา50เอาเข้ามา50พี่ไม่อ้าวเรียบร้อยครับไม่มีคำว่าเสียดายได้ตลอดบอกต่อด้วย ลุย ไม่ง่ายแต่ว่าไม่ยากนะเรียกว่าอยู่ใน 60% อยู่นะจ๊ะ มันมีโอกาส 60-40 นะคุณจะเป็น 60 หรือคุณจะเป็น 40 ก็คิดเอาเองนะจ๊ะ จัดลิขสิทธิ์แท้ลิขสิทธิ์ตรงจากอเมริกาต้องที่นี่เลยจ้ะ ของเทียมเราไม่เล่นนะจ๊ะ อ่ะมาดูกันบงไม่บงชุดนี้ จุกจุก เกือบจุกแล้วไหมล่ะ แค่ไหนแค่นั้นบอกเลยเวลาตอนนี้ผ่านไปประมาณ4 นาทีแล้ว อุ้ย ไม่ว่ากันเพื่อนๆคูณร้อยจะว่าได้ไงคูณร้อยอ่ะ ถือว่าไม่ธรรมดา เกือบจะไปเป็น 40% แล้วเมื่อกี้แต่แน่นอนเอามา50เพื่อนๆจ๋าอย่าเวิร์นเวอร์นะแค่นี้ก็โอเคแล้วแล้วก็อย่าลืมคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงสนุกสนานเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบเด็กอายุต่ำกว่า18ไม่ควรรับชมนะจ๊ะได้แล้วบอกให้เลิกก็ไม่ยอมเลิกนะขอเลิกแล้วกัน นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บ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 